ก็เลยทำให้ผิดสังเกตนะครับ ใช่ครับผมนะครับ ปกติก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ใช่ไหม อ๋อแอดมินไปกินเลี้ยงเหรอ อ๋อไปกินเลี้ยงที่จำปาดงใช่ไหมถึงว่าเดี๋ยวไม่มีใครอยู่ตรงนี้ไง เราก็อยู่เฝ้าโยงไป วันนี้วันที่23เนาะ เขาเลี้ยงวันที่25ไม่ใช่เหรอ อ๋อจับฉลากแล้วมีจับฉลาก ก็ไม่เป็นไรนะครับกลางวันไม่มีปัญหาหรอกนะครับกลางคืนก็พอดูดูกันไปนะครับ ใช่ครับก็ไม่เห็นเขาอยู่เพราะว่าถ้าเกิดเขาอยู่เนี่ยแอดจะเห็นรถเขารถมอเตอร์ไซค์เขาจอด ลุงไม่ว่าง25ใช่ไหม อ๋อนะครับ มีงานแล้วหรือ ก็แอดไม่รู้หรอกเขามีวันไหนกันแน่นะเดี๋ยวเขาก็บอกวันที่15นะครับไม่รู้ว่ามีสรุปแล้วมีวันไหนกันแน่ เราขอเน็ตนะ <laughs> เออ ขอเน็ตที่ไหนเอาฟรี3 เดือน ไม่มีหรอก มีแต่ FC นี่แหละ วันนี้ใช่ไหม อยู่กับใครอยู่คนเดียวอ่ะดิเขาไม่มีคนอยู่เลยนะ ช่างตั้มพอลลี่นี่เขาไปศาล เขาไปศาลเขาก็คุยให้ฟังเมื่อวานนี้อยู่เขาไปศาล แล้ว น้องมาริโอเขาเข้าไปเรียน นะวันจันทร์ใช่ไหมล่ะเขาก็ไปเรียน ก็แอดอยู่คนเดียวอะตรงเนี้ยไม่มีใครอยู่หรอก23ใช่ไหมอ๋อวันนี้อะสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงกลับมาแหละ แม่มันเห่า มันเห่ามันอยากจะออกมานะไอ้สองตัวนั่นน่ะถ้ามันออกมาแล้วมันวิ่ง แล้วก็มีไอ้ตัวลายเนี่ยก็ไปหากัน มันก็ไปหากัน มันก็จะไปหากัน หาไอ้สองตัวนะเพราะว่ามันเล่นกันได้ไง แต่ไอ้ดิกกี้มันไม่เล่นกับใครนะมันจะเล่นงานมันออกมาเมื่อวานมันจะเล่นงานไอ้ตัวลายเลย มันดุเลยล่ะ เนี่ย มันก็ไปหากันน่ะ ปล่อยไม่ได้หรอก FC ปล่อยไม่ได้เลยถ้าปล่อยออกมาแล้วมันไปทั่วเลยนะครับ ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ ถ้าปล่อยแล้วมันไปใหญ่เลยล่ะมันไปไม่กลับเลย มันไปทั่วเลยล่ะ แล้วมันก็ไป ตะกายไปทั่วแหละ เขาไม่ปล่อยออกมาหรอก FC ถ้าปล่อยเนี่ยมันอาจจะไปมีปัญหาที่อื่นนะครับ ใช่มันไปแล้วคุมยาก ไม่ต้องไล่จับมันเลยมันวิ่งไม่ทันมันหรอก <laughs> โอ้โหมันวิ่งเร็วมากตัวมันใหญ่ด้วยนะ แค่อุ้มเข้ารั้วเนี่ยยังอุ้มไม่ไหวเลย มันไม่ได้ขึ้นข้างบนหรอก เขาคงจะกันไอ้ตรงนั้นไว้แล้วล่ะไอ้การตรงบันไดที่มันจะขึ้นมาแต่ก่อนที่มันตกลงไปในช่องอ่ะ คงจะกันมันไว้แล้ว ไม่ให้มันขึ้นมาได้ ถ้ามันขึ้นมามันจะกระโดดข้ามรั้วมาเลยนะ อันตรายนะครับ เนี่ยแหละ สวัสดีนะครับคุณแม่สุมนนะครับ ขอบคุณมากครับผม พื้นที่ในกว้างที่บ้านในบ้านนะมันกว้างอยู่แล้วไอ้สีวิ่งสบายแล้วโอ้โหมันกว้างมากพื้นที่ในบ้านน่ะวิ่งรอบบ้านเลยแหละ พื้นที่มันกว้าง มันไม่ได้ขังเป็นกรงเนี่ยมันจะไปไหนมันก็ไปได้อยู่ในบ้านนะมีป่าอีกต่างหาก ใช่อันตรายกระโดดโอ้โหมันสูงไม่ต่ำกว่า2.50 เมตรอ่ะสูงอ่ะ เกือบ3 เมตรอ่ะรั้วเขาอ่ะมันยังกระโดดได้เลย แล้วใครจะเอามันเข้าได้ล่ะคราวนี้ใช่มันกระโดดออกมาแล้วเราก็เอาเข้าไม่ได้แล้วมันเราไม่มีที่จะเปิดรั้วได้เนาะ ยกขึ้นไปยกเข้าไปในรั้วก็ยกไม่ไหวตัวมันใหญ่ ไม่ได้ไปหรอก FC จะไปได้ไง คนไม่มีอยู่ที่นี่เลยอ่ะ ไม่มีเพื่อนไม่มีใครอยู่ที่นี่ไง แล้วก็จัดวันนี้ด้วยเนาะไม่ได้ไปหรอก ก็ต้องอยู่เฝ้าตรงนี้ก่อน ไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าที่สี่กอเข้าไปกันหรือเปล่า แต่แอดไม่ได้ไปหรอก ก็อยู่ตรงนี้เลย เฝ้าอยู่ตรงนี้เลย คาที่เลยเนี่ย ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย <coughs> ไม่มีคนอยู่ นู่นละเย็นๆเขาคงจะกลับเย็นๆนู่นแหละ ช่วงเย็นๆน่ะ เราก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ FC ให้อีก <laughs> ใครจะมาจ่ายให้ ใครจะมาจ่ายให้ แอดไปไม่มีใครจ่ายให้หรอกแอดก็ไปเองนะครับ แล้วค่าที่พักแอดก็ต้องเสียค่าที่พัก ตอนนั้นที่ไปงานองค์ปู่ก็ต้องจ่ายค่าที่พักด้วยขายค่าน้ำมันเนี่ยแล้วก็ต้องจ่ายเองทั้งนั้นนะ FC ไม่มีใครจ่ายให้เลย ก็ต้องจ่ายเอง ไปครั้งหนึ่งก็ต้องหยุดหลายวัน ตรงนี้มันดี FC เนี่ย บริเวณตรงนี้ก็คือมันมี <coughs> เนี่ยมันมีป่ายางใช่ไหมบริเวณเนี้ยมันมีป่ายาง ลมเนี่ยมันจะลงมาหาไอ้ตรงหน้าลานองค์ปู่ไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันมีป่ายางตรงนี้กั้นอยู่ คน ตาละไมเนี่ย ตาละไมเนี่ยเขาก็บอกว่าตรงเนี้ยมันดีตรงที่ว่าลมมันไม่มีไงที่กลางวันเขามาพักอ่ะเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันไม่มีลม มันมีป่ายางกั้นอยู่แต่ไอ้ตรงที่นาไอ้ตรงกระท่อมตรงข้างนอกน่ะมันลมมันแรงมากเพราะว่ามันไม่มีตัวกั้นเลยมันเป็นทุ่งนาเนาะ มันก็พัดเข้ามาหาเต็มที่เลยอ่ะ เขาก็อยู่ไม่ได้เขาหนาวมากไง <laughs> แอดคิดว่าเขาไม่มาแล้ว FC นะคิดว่าเขาไม่มาแล้วล่ะ คิดว่าเขา คงยาวไปแล้วไงโอ้แต่ที่ไหนได้ FC กลับมาอีกครั้งก็งานเข้าเลย ที่ของใคร ที่ของญาติกันนี่แหละ ญาติของพอลลี่ทั้งนั้นเลยเนี่ยอันไอตรงนี้ ไอตรงนี้ก็ญาติของเขานะครับ FC เนี่ย ไอตรงเนี้ย ไอบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นไออะไรอ่ะ เป็นไอร้านกาแฟเก่า นะครับ ตรงนี้ร้านกาแฟเก่าก็ญาติเขานั่นแหละ แล้วตรงนู้นก็ญาติเขาอีก ตรงที่ ไอ หมู่บ้าน YouTube ที่เขาอยู่กันฝั่งตรงข้ามอ่ะ อันนั้นก็จะเป็นซอยเศรษฐี ก็จะเป็นญาติของเขาที่เป็นคุณหมอหรืออะไรนี่แหละ FC น่าจะเป็นเมื่อคืนที่แกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่แกขับรถเก๋งมา และแอดตกใจเนี่ยที่แกมาจอดอยู่เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยแอดตกใจว่าเอ๊ะรถใครมาจอดซุ่มอยู่ตรงนี้ไง เราก็กลัวไง <coughs> กลัวว่า เขาจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวเนาะ เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าชื่ออะไร เพราะว่าคนกกตูมเนี่ยเรารู้จักไม่กี่คนเอง รู้จัก คนที่อยู่ด้วยกันทำ YouTube ด้วยกันน่ะ จะรู้จักแต่ว่านอกเหนือกว่านั้น เราไม่เคยได้คุ้นเคยเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าเคยเห็นหน้าไหมเคยเห็นหน้า เคยรู้จักเคยเห็นหน้าอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่เผินๆแอดถึงต้องไปถามเขาเดินไปถามเขาว่า เขา มาส่งของหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย สงสัยไง แต่พอดีเขาบอกว่าเขามาพาคนมากรีดยาง ก็หมายถึงว่ากรีดยางก็แถวนี้แหละ ก็ ไร่ของแกละมั้งนะครับ เราถึงเข้าใจแล้วว่าอ๋อเขาก็เป็นคน แถวนี้ เราก็เชื่อมั่นว่าโอเคแล้วล่ะเขาเป็นคนที่นี่ แต่ที่ตกใจก็คือ แกบอกว่ามีคน จุดไฟอยู่ข้างบ้านลุงเนี่ย โอ้โห อันนี้นะตกใจ <laughs> ตกใจแล้วไม่คิดว่าจะเป็นคนเดิมนะคิดว่าเป็นคนอื่น ถ้าคนอื่นแล้วงานเข้าแน่นอนเลย งานเนี้ย งานเข้าแน่นอน ที่ดินแถวเนี้ย แอดไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าที่ดินของพอลลี่เนี่ย เขามีสคแต่ที่อื่นเนี่ย น่าจะไม่มีนะ FC นะ เลยประเมินราคาไม่ได้ มันซื้อขายไม่ได้นะ แต่ที่ดินของพอลลี่เนี่ยเขามีสคอยู่เขาซื้อขายได้อยู่ แต่เขาคงไม่ขายอะตรงเนี้ยนะ เขาคงไม่ขาย แต่ที่อื่นเนี่ยมันไม่มีใบ FC ไม่มีใบ มันซื้อขายเราประเมินราคาไม่ได้ ประเมินราคาไม่ได้ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ละ แต่มันก็ไม่แพงมากหรอกแต่คนที่อื่นมาซื้อคงไม่ได้หรอก ส่วนมากเขาปล่อยมือกันอะนะเขาปล่อยกันก็คือน่าจะเป็นเครือญาติเครืออะไรเขานี่แหละนะครับ อันนี้แอดก็ไม่รู้นะ แต่มันก็จะเป็นมาโดยแบบนั้นตลอด แต่ถ้าเกิดไม่มีใครไปร้องเรียนน่ะ มันก็ คงได้อยู่ ถ้าเครือข่ายกันเครือญาติพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีคนไปร้องก็โดนอีก โดน <laughs> โดนอีก เขาว่ากันไปนะครับ ก็ไปไงเขาก็ไปออกไง ตอนนี้เขาก็ไปดำเนินการอยู่ ตอนนี้เขาก็ไปดำเนินการอยู่ คนที่มีสคมันก็ต้องดูว่า เขามีตังค์หรือเปล่าเพราะเขามีตังค์เขาต้องไปเสียเงิน จ้างให้มารังวัดให้มาทำอะไรเพราะว่าที่นี่ เขายังไม่มี ไม่มีทางการที่เขาออก ก็คือหมายความว่าเขาไม่มีหมายกำหนด กำหนดการของเขาที่เขาจะมารังวัดให้ฟรีอ่ะ มาวัดให้ฟรีเพื่อจะออกโฉนดอ่ะมันไม่มีมันยังไม่มาไงแต่ที่อื่นมีแล้วนะ ที่อื่นเนี่ยที่เป็นสคทั้งหมดเนี่ย เขาก็จะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมา รังวัดออกโฉนดให้เลยเพราะว่ามันนานมาแล้วมันหลายสิบปีเนาะ เกือบ หนึ่งชั่วอายุคนน่ะสองชั่วอายุคนน่ะ มันก็นานเป็นร้อยปีอ่ะ มันก็จะนานมากอ่ะ เขาก็จะออกรังวัดให้ออกโฉนดให้ แล้วมันก็ที่มันใกล้ความเจริญด้วยมันก็ต้องมีโฉนดทั้งนั้นแหละ เพราะว่าจะขยายเขตเมืองด้วยไง โอ้ลมแรงนะ FC นะ ลมแรงนะครับ ใช่ครับ ใช่ออกโฉนดได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกที่เนี่ยออกได้อยู่แล้ว ถ้ามีสคนี่มันออกได้อยู่แล้ว ถ้าไม่มีสคจะออกได้ก็ต้องเปลี่ยนกฎหมายต้องแก้กฎหมายใหม่ถึงจะทำได้ถ้าไม่แก้กฎหมายก็ไม่มีทางทำได้หรอกถ้ามันเป็นอย่างทพท5อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็น อะไรเป็น เขาเรียกอะไรเป็นที่ทำกินอ่ะ ของเกษตรกรรมนะ ถ้าไม่แก้กฎหมายเขาก็ออกไม่ได้ เขาก็พยายามจะทำอยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้คงยังไม่ทำหรอก พอจะทำปุ๊บเนี่ย พวก อะไรพวกอิทธิพลเนี่ย พวกมีเงินพวกคนรวยเนี่ย มันก็จ้องจะเอาไง เออ เพราะว่าที่มันถูกใช่ไหม มันก็อยากจะซื้อไง เออ มันลงทุนไม่กี่สิบล้านอย่างเงี้ย ลงทุน10 ล้านมันได้200-300ไร่เนี่ยมันจะไม่เอาเหรอใช่ไหมล่ะ มันก็เอาสิถ้าออกเป็นโฉนดปุ๊บนี่รวยเลย เออ ราคาอัพทันทีเลย